ครับมากันที่คอร์สแรกครับของการเรียนภาษา C ครับ เป็นการติดตั้งตัวของ Compiler ภาษา C ครับ ซึ่งถ้าถามว่าตัว Compiler นั้นคืออะไรครับ ตัว Compiler ก็คือตัวที่จะเป็นตัวกลางในการแปลงโค้ดในภาษาใดๆครับ ให้คอมพิวเตอร์นั้นเข้าใจครับ ในที่นี้ Compiler ที่เราจะติดตั้งครับจะเป็น GNU Compiler ครับเพื่อจะเป็น Compiler ของภาษา C ครับ มาเริ่มการติดตั้งกันครับ ตอนแรกครับให้ไปโหลดตัวโปรแกรมนะครับ จากเว็บนี้ครับ กดเข้ามาแล้วครับ ให้กดดาวน์โหลดนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้ตัวเว็บดาวน์โหลดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ อันนี้ เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดครับ และเปิดตัวโปรแกรมของเราครับที่ติดตั้งลงมา เมื่อเปิดแล้วครับ ให้กดที่ปุ่ม install ครับ ในการติดตั้งโปรแกรม ต่อมาครับจะเป็นเลือกที่เก็บไฟล์ครับ โดยอันนี้ผมขอเลือกเป็น Drive C ครับ ตามที่ตัวโปรแกรมแนะนำมา กด continue ครับ ระหว่างนี้ครับก็จะรอให้ตัวของโปรแกรมครับได้ดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ในการติดตั้งครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งตัวโปรแกรมเสร็จแล้วครับ ให้กดปุ่ม continue ครับ เมื่อกดแล้วครับ ตัวโปรแกรมครับก็จะเปิดขึ้นมาครับ ต่อมาครับให้เลือกตัวแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกเป็น MinGW 32 base นะครับ และตัวของ GCC G++ นะครับ แล้วกดเข้าไปครับ ให้กด Mark for installation นะครับ หรือทำเครื่องหมายว่าจะติดตั้งตัวนี้ครับ ตัว32 base ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วครับทั้งสองตัวให้กดไปที่ installation และกด apply change ครับ มันจะขึ้นว่าเราจะยืนยันที่จะติดตั้งของตัวนี้หรือไม่ครับ ก็ให้กด apply เข้าไปครับ ระหว่างนี้ครับ ตัวโปรแกรมก็จะติดตั้งแพ็กเกจที่เราได้เลือกไว้ครับ อันนี้ถึงหลอดมันจะเป็น 100% แล้ว แต่ว่าตัวโปรแกรมยังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีตัวของข้อความครับ ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เรารอกันอยู่ครับ ให้ไปที่ตัวไฟล์ครับ และไปหาตัวโฟลเดอร์ที่เราโหลดโปรแกรมนี้ไว้ครับ ที่เราเลือกไว้ในตอนต้นครับ ซึ่งถ้าเป็นพื้นฐานนะครับ ตัวโปรแกรมจะอยู่ในไดรฟ์ C ครับ และตัวชื่อว่า MinGW ครับ เดี๋ยว กดมาที่หน้าของ MinGW ครับ ที่จะเก็บไฟล์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้โปรแกรมเสร็จสิ้นก่อน ถึงจะไปขั้นตอนต่อไปได้ครับ ตอนนี้ก็ ตัวของภาษา C ครับ ก็จะมีตอนที่ลงไปครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องของเราครับ สามารถใช้งานตัวของภาษา C และภาษา C++ ได้ครับภายในเครื่อง นี่ครับ เมื่อโหลดเสร็จสิ้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอมาประมาณนี้ครับ แต่เมื่อเสร็จครบทุกอย่างจริงๆครับ ตัวปุ่มโค้ดนะครับ ก็จะสามารถกดได้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังติดตั้งส่วนเสริมอื่นๆอยู่ครับ ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ ให้ปิดโปรแกรม ปิดเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดตั้งเสร็จแล้ว ต่อมาครับก็จะเป็นขั้นตอนที่เคยบอกไปก่อนหน้าครับ ก็คือการเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ได้มีการเก็บตัวโปรแกรมนี้ไว้ครับ ซึ่งถ้าไม่ได้มีการเลือกโฟลเดอร์อื่นนะครับ ตัวโปรแกรมก็อยู่ในที่ไดรฟ์ C ครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MinGW ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ ให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ bin ครับ ครับ เห็นตัวเส้นทางการเข้าถึงไฟล์ข้างบนไหมครับ ให้ copy ไว้นะครับ ให้ copy ตัวเส้นทางเข้าถึงไฟล์ไว้ จะมากันที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เข้าไปที่ช่องเปิดของ Windows ครับ สำหรับใครไม่มีครับ ให้กดปุ่ม Windows S นะครับ เพื่อเปิดช่องเปิดหรือช่องค้นหาครับ ให้ค้นหาตามข้อความดังต่อไปนี้ครับ Advanced System Setting ครับ ครับ เป็น View Advanced System Setting นะครับ เมื่อค้นหาเสร็จแล้วครับ กดเข้าไป ก็จะได้หน้าต่างรูปร่างประมาณนี้ขึ้นมาครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Environment Variable ครับ เสร็จแล้วครับ ให้เลือกไปที่ Path ครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะขึ้นหน้าของ Path เข้ามา ซึ่งในตอนนี้ครับ เรายังไม่ได้เลือกให้คอมพิวเตอร์ครับรู้จักตัวโปรแกรมที่ลงไปครับ ซึ่งจะทำให้ตอนนี้เรายังใช้ภาษา C ไม่ได้ครับ ให้เรากดไปที่ New ครับ และเอาช่องทางการเข้าถึงไฟล์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับ วางลงไป เมื่อทำเสร็จสิ้นนะครับ ให้กดปุ่มโอเคครับ ทีนี้ครับตัวเครื่องของเราครับ ก็จะสามารถใช้งานภาษา C ได้แล้วครับ วิธีการทดสอบว่าเราสามารถใช้งานภาษา C ได้หรือไม่ครับ ให้กดปุ่ม Windows S ครับ พิมพ์คำว่า cmd ครับ หรือ Command Prompt กดเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นหน้าต่างตัว Command ขึ้นมาครับ ในการทดสอบครับ เราจะให้พิมพ์ว่า gcc ขีดขีดแล้วก็เวอร์ชันครับ เมื่อกด Enter เข้าไปครับ ถ้าดาวน์โหลดตัวของ GCC เสร็จสิ้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นเวอร์ชันของโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาครับ ซึ่งในที่นี้จะเป็นเวอร์ชัน6.3 นะครับ ทั้งหมดคร่าวๆอะครับ ก็จะเป็นในตัวของการลง compiler ภาษา C แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับหลังจากที่เราได้ติดตั้ง GCC ไปแล้วนะครับ เราจะมาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์สำหรับการเขียนโปรแกรมครับ โดยซอฟต์แวร์ที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้ Visual Studio Code หรือว่า VS Code นะครับไว้สำหรับเขียนภาษา C ก็เริ่มมาครับให้เราติดตั้งได้จากการเข้าลิงก์นี้ก่อนนะครับ มันจะพาเราไปที่หน้าเว็บของ VS Code แล้วกดดาวน์โหลดครับ ทีนี้ให้เปิดไฟล์ไปเลยนะครับ Accept ครับ แล้วก็ next รัวเลยนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตไม่ install ครับ เพราะว่าผมได้ลงแอปนี้ไปแล้วนะครับทีนี้รอสักครู่แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ มันจะเข้าสู่หน้าแรกหน้านี้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกก็อาจจะมีให้เลือกธีมเลือกอะไรก็เลือกไปก่อนก็ได้ครับ มันสามารถกลับไปแก้ไขทีหลังได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป การที่เราจะสร้างไฟล์ได้เนี่ย เราจะต้องมีที่เก็บไฟล์ก่อนนะครับ หรือว่า workspace ครับ เราจะมาสร้าง workspace กันก่อนนะครับ ไปที่File Explorer ครับ อันนี้ผมจะใช้ Drive C นะครับ New ครับ Folder ผมขออนุญาตตั้งชื่อว่า how to C ครับ เสร็จแล้วปิดไปครับ โอเค ทีนี้เราจะไปเปิดโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับโดยการคลิกไปที่ไฟล์ที่มุมซ้ายบนครับ Open Folder ไปที่ Drive C ครับ เลือกไฟล์เลือกโฟลเดอร์ครับชึบก็จะสังเกตได้ว่าที่มุมซ้ายบนนะครับ จะมี how to C ขึ้นมา เป็นชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ คือเราจะมีที่เก็บไฟล์แล้ว ต่อไปครับเราจะมาสร้างไฟล์กันครับ เห็นรูปกระดาษนี้ไหมครับ รูปกระดาษแล้วก็มีตัวบวก new file ครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ มันจะเด้งหน้าต่างการสร้างชื่อไฟล์มานะครับ โดยผมจะตั้งไฟล์ชื่อว่า test นะครับ .c ครับสำคัญมากนะครับ .c เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ .c โปรแกรมจะไม่รู้นะครับว่าเราเขียนภาษา C นะครับ โอเค กด enter ไป ทีนี้ครับ การที่เราจะเขียนโปรแกรมได้เนี่ย เราต้องไปโหลด extension มาก่อนนะครับ ก็ไปที่เมนูแถบเมนูฝั่งซ้ายครับ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมสี่รูปนะครับสี่อัน เขียนว่า extension คลิกเข้าไปครับ พิมพ์ไปว่า c/c++ อันนี้ครับ ของ Microsoft นะ กด install มาเลย หลังจากเสร็จแล้วให้เราลง extension อีกอันหนึ่งนะครับ พิมพ์ว่า Code Runner นี่ อันนี้นะครับ install เหมือนกันครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาตั้งค่า การให้มันเซฟไฟล์ก่อนรันนะครับ เราไปที่เครื่องหมายฟันเฟืองนี่ครับ manage setting ครับ มันจะมีแถบค้นหาที่ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า save all โอเค มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ save all file before run เรากดติ๊กถูกไปครับ มันจะตอนแรกถ้าใครไม่มีติ๊กถูกให้ติ๊กไปก่อนนะครับ โอเค จากนั้นครับ ให้พิมพ์ไปว่า run นะครับ in terminal ครับหรือก็คืออันนี้ครับ ถ้าใครยังไม่ติ๊กก็ให้ติ๊กถูกนะครับ โอเค หลังจากที่เราติ๊กแล้วเนี่ย เรากลับไปที่โค้ดของเราครับ ที่หน้ามันจะมีที่เมนูฝั่งซ้ายนะครับ รูปกระดาษ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ก็เราจะมา test กันนะครับ ว่าโค้ดของเราเนี่ยสามารถว่าโปรแกรมของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือยังครับผมพิมพ์ตามผมนะครับ sharp ครับ include เครื่องหมายน้อยกว่าครับ stdio.h ครับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า enter หนึ่งทีครับ พิมพ์ int main ครับวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ปีกกานะครับ enter หนึ่งที พิมพ์ว่า print f วงเล็บนะครับ แล้วก็ฟันหนูครับ hello world แล้วก็อย่าลืม semicolon นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็อยู่ข้างๆตัว L นะครับ คลิก run นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีคำว่า hello world ขึ้นมาที่ terminal นะครับ ก็ถ้าเกิดของใครขึ้นแล้วเนี่ย ก็แปลว่า เราได้ทำการ ติดตั้งโปรแกรมสำเร็จเรียบร้อย สามารถที่จะเอาไว้เขียนโค้ด แล้วนะครับ
ก็นะครับสำหรับการทำงานของโปรแกรม C เบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อเบื้องต้นต้องรู้ก่อนนะครับว่า C จะมี library ต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเรียก library ได้จากการที่เรา ใช้สัญลักษณ์ sharp include นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมจะ include library พื้นฐานก่อนนะครับ ที่เอาไว้รับเข้าและส่งออกข้อมูลนะครับ นั่นก็คือ include stdio.h นั่นเองครับ ต่อมาครับเราต้องสร้างฟังก์ชัน int main ครับ อันนี้คือจุดที่จะเป็นโค้ด main หลักของเรานะครับ ซึ่งมันเริ่มจากฟังก์ชันพื้นฐานกันก่อนเลยครับ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ฟังก์ชัน print ครับ เป็นฟังก์ชันนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วครับ นั่นก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้แสดงข้อความบน หน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าเราสมมุติเรา print hello world มา แล้วก็จะโชว์รูป hello world ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตามที่เราปริ้นเอาไว้ ซึ่งสัญลักษณ์ของภาษา C นะครับ ก็คือการใช้สัญลักษณ์ print แล้วก็ด้วยตัว f นะครับ วงเล็บ แล้วก็ ถ้าจะปริ้นเป็นข้อความนะครับ ต้องมีเครื่องหมายฟันหนู 2 อันอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการประกาศตัวแปรครับ ประกาศตัวแปรนะครับ จะมีประกาศตัวแปรอยู่ 3 ประเภทครับ นั่นก็คือประกาศตัวแปร int ประกาศตัวแปร float และประกาศตัวแปร char นะครับ ซึ่งตัวแปร int นะครับ หมายถึงตัวแปรจำนวนเต็มนั่นเองครับ เช่นเลข 1 2 3 อะไรอย่างนี้ครับ อย่างในตัวอย่างก็จะเป็นเลข 10 นะครับ พอเป็นเลข 10 เสร็จปุ๊บก็มาดูที่ float ต่อนะครับ float นะครับ ก็จะเป็นเอาไว้ประกาศตัวแปรสำหรับทศนิยมนั่นเองครับ เช่นในตัวอย่างจะเป็น 5.5 ตามนี้นะครับ char นะครับ char คือประกาศตัวแปรประเภทตัวอักษรครับ ก็จะเป็นตัว A นะครับ ตามภาพ ส่วนประกาศตัวแปรเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรนะครับ ประกาศตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ในการทำต่างๆได้ครับ เช่น ใช้กับฟังก์ชันที่แล้วครับ ฟังก์ชัน print นั่นเองครับ เช่นผมจะ print ตัว a ออกมา ผมก็จะเขียนว่า printf แล้วก็สำหรับ int นะครับ สัญลักษณ์ของถ้าจะ print ตัวแปรนะครับ ก็คือ %d นั่นเองครับ แล้วก็ วงเล็บไว้ข้างนอกฟันหนูว่าตัว a นะครับ ก็คือเรียกตัว a มาในตำแหน่ง %d นะครับ ก็จะได้เป็น integer เลข 10 ออกมานั่นเองครับ เหมือนกันครับกับ float แล้วก็ char นะครับ แต่ว่าต่างกันอยู่ตรงที่ตัวตรงเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเป็นตัว float นะครับ จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ f ครับ จุด2หรือว่าแต่ตำแหน่งตัวนี้คือหมายถึงทศนิยมกี่ตำแหน่งนั่นเองครับ สมมติเราอยากพิมพ์ทศนิยม 2ตำแหน่งก็เขียนจุด2นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 5.50 แบบนี้ครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ c นะครับ เอาไว้สำหรับใช้กับตัวอักษรกับที่เป็นตัวแปรประกาศตัวแปร char นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ผมจะประกาศตัวแปรใหม่ก็คือตัวแปร num นะครับ ตัวแปร num ผมไม่ได้ประกาศให้มันเท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่าตัวแปร num ตัวนี้เราจะมาเขียนเองนั่นเองครับ ก็คือเราสามารถเขียนตัวแปรของเราขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้คำสั่ง scanf นั่นเองครับ เราใช้คำสั่ง scanf แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการครับแน่นอนครับว่าตัว int ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็ดูเป็นตัวแปรครับ ซึ่งในการใช้ scanf นะครับ จะต่างกับตรงใช้ print นิดหน่อยครับ ก็คือตรงหลังคอมมานะครับ จะเป็นตัวอักษรตัวนี้แทนครับ ซึ่งการ scanf หมายถึงการรับค่าเข้ามาครับ เช่นตรงนี้นะครับ เห็นว่าผมจะสามารถพิมพ์เลขเข้าไปได้ สมมุติผมพิมพ์เลข 5 เข้าไป มันก็จะโชว์มาว่าผมพิมพ์เลข 5 เข้าไปนะครับ ตรงนี้เลยครับ you enter number 5 นะครับ ตรงซึ่งก็จะใช้วิธีการพิมพ์เหมือนกับข้างบนนั่นเองครับ ต่อมาครับในฟังก์ชัน if else ครับ ฟังก์ชัน if else มันคือฟังก์ชันถ้าเกิดว่าตัวแปรของเราเป็นตัวแปรนั้นๆตามเงื่อนไขที่กำหนดมันจะทำอะไรต่อไปนั่นเองครับ เช่น อย่างตัวแปรด้านบน ผมพิมพ์ว่าเป็นเลข 5 ใช่ไหมครับ พอผมพิมพ์ว่าเป็นเลข 5 เสร็จ มันจะมากกว่า 0 เพราะว่าเลข 5 มากกว่า 0 นะครับ ก็จะพิมพ์ปริ้นออกมาว่าจำนวนนี้เป็นจำนวน positive ครับ ตามนี้ครับ แต่ else if นะครับ ก็คือคำสั่งที่บอกว่า แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ไม่ใช่เงื่อนไขข้างบน แล้วก็กำหนดว่าเป็น num น้อยกว่า 0 แทนนะครับ เช่นผมใส่เป็น-5เข้ามาตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า the number is negative นะครับ ก็คือหมายถึงว่า มันเข้าเงื่อนไขที่ว่าตัวแปรของผมมีค่าน้อยกว่า 5 นั่นเองครับ ส่วน else นะครับ หมายถึงกรณีอื่นๆครับ ซึ่งก็กรณีอื่นๆ อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ตรงตามเงื่อนไขข้างบนหรือว่าตรงนี้ครับ ก็จะบอกว่าจำนวนนี้เป็นเลข0เนาะ เพราะว่าไม่ใช่ทั้งจำนวนบวกแล้วก็จำนวนลบนั่นเองครับ ต่อมาครับ เรื่องของการใช้ for นะครับคำสั่ง for นะครับ for loop มันคือคำสั่งซ้ำนั่นเองครับ หมายถึงว่าเราจะสามารถทำซ้ำคำสั่งเดิมๆได้ครับ โดยเรากำหนดเอาไว้ครับ โดยจะใช้เป็นตัวแรกนะครับ จะกำหนดตัวแปรออกมาก่อนครับ ตรงก่อน semicolon อันแรก เราจะกำหนดตัวแปรก่อน เช่น ผมกำหนดตัวแปรให้ int i เท่ากับ 1 นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นการกำหนดว่าจะให้มันรันไปถึงเมื่อไหร่ครับ ซึ่งผมก็บอกว่าให้มันรันไปถึง i น้อยกว่าเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ก็คือรันไป 1 2 3 4 5 ปุ๊บก็คือหยุดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นบอกว่าหลังจบ for loop ครั้งหนึ่งเสร็จจะให้เกิดอะไรกับค่า i นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ i บวกบวกนะครับ จะเท่ากับ i บวก 1 นั่นเองครับ ซึ่งผมสั่งไว้ว่าให้ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้น1ครั้ง i ตอนแรกเท่ากับ 1 นะครับ มันจะ print f เป็น 1 ออกมานั่นเองครับ แล้วพอจบปุ๊บ มันก็จะไปเข้าตรงเครื่องหมายที่ 3 ครับ ก็คือ i บวกบวก มันก็จะกลายเป็น 2 แล้วก็มันก็จะปริ้น2ออกมา แล้วก็จะกลายเป็น 3 4 5 พอถึง 5 ปุ๊บ มันจะถึงเงื่อนไขตรงกลาง แล้วมันจะหยุดนั่นเองครับ ตามนี้เลยครับ ต่อมานะครับ เป็นคำสั่งใช้ while loop ครับ while loop จะเป็นการ loop แบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็คล้ายๆกับ for loop นะครับ แต่ว่าจะใช้ต่างกันนิดหน่อยครับ ซึ่งก็คือเขานะครับ สมมติผมให้เขาแรกคือตัวแปรที่ผมกำหนดขึ้นมา ก็คือ integer หรือก็คือจำนวนเลขเต็มนั่นเองครับ บอกว่าเท่ากับ 5 while คือแปลว่าในขณะครับ ในขณะที่เขานะครับมากกว่า 0 เราจะทำการปริ้นเขาของตัวเลขนั้นออกมาครับ ซึ่งก็จะปริ้น5นั่นเองครับ แต่ว่าหลังจบ while นะครับ เราจะสามารถเขียนต่อได้ครับว่าหมายถึงว่าหลังจบ while หนึ่งรอบครับ เราจะสามารถเขียนว่าเขาแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขครับ ซึ่งตามนี้ก็คือเขาลบลบนั่นเองครับเขาลบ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 มีหมายความว่าเขาลบหนึ่งนั่นเองครับ ก็มันจะพิมพ์5แล้วพอจบ loop while ครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็น 4 3 2 1 นะครับ ซึ่งมันไปศูนย์ไม่ได้เพราะว่า while บอกว่าต้องมากกว่า0ถ้าเกิดเป็น0มันจะไม่ทำต่อนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันจะพิมพ์เลขเป็น 5 4 3 2 1 ครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นสังเกตไหมครับว่า printf print message ตรงนี้ print message ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันสามารถ print คำว่า this is function example ขึ้นมาได้ครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือเกิดขึ้นจากการที่เราต้องกำหนดค่าฟังก์ชันครับ นี่คือกำหนดค่าฟังก์ชันครับ เราสามารถกำหนดฟังก์ชันได้ครับ เราจะใช้เครื่องหมาย void นะครับ ในการกำหนดค่าฟังก์ชัน แล้วเราจะพิมพ์ชื่อฟังก์ชันของเราลงไป ฟังก์ชันของผมชื่อว่า print message ตามนี้นะครับ แล้วฟังก์ชันของผมหน้าที่คืออะไร หน้าที่ก็คือสั่งให้มัน print this is a function example นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมไม่ต้องมาพิมพ์ printf ใหม่หลาย ๆ รอบ ผมแค่เอามันมายัดฟังก์ชัน และผมสามารถเรียกกลับมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ไปทำให้ง่ายต่อสะดวกในการพิมพ์ครับ ถ้าจะพิมพ์ในปริมาณมาก ๆ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือ return 0นั่นเองครับ return 0หมายความว่า เป็นการส่งค่ากลับเพื่อบอกว่าโปรแกรมนี้ทำงานเสร็จแล้วครับ จะใส่ไว้เมื่อเราจบโค้ดของเราแล้วนั่นเองครับ เท่านี้ครับ